สวัสดีครับพบกับ realme C25 ครับมือถือจอใหญ่แบตอึดฟีเจอร์ครบในราคา 5,000 กว่าบาทนะครับก็วางจำหน่ายแล้วนะตามตัวแทนจำหน่ายทั่วไปครับในกล่องมีอะไรบ้างอย่างแรกก็คือ มีเคสนะครับกับคู่มือการใช้งานให้ฟิล์มกันรอยติดมาให้กับตัวเครื่องแล้วนะครับมีก็จะใส่ตัวเครื่องมาในซองแบบนี้นะครับรวมถึงสาย USB ครับเป็น USB Type C นะแล้วก็มี Wall Charge 18 วัตต์แถมให้ในกล่อง หน้าจอมากับจอ IPS ขนาด 6.5 นิ้วความละเอียด HD+ นะครับ การแสดงผลจริงๆเนี่ยก็ทำได้ดีนะตามราคานะครับ ทัชลื่นแล้วก็ขอบจอเนี่ยแคบมากนะครับ เหมาะกับดูหนังเล่นเกมใช้งานแอปพลิเคชัน แล้วก็สามารถปรับขนาดฟอนต์ให้ใหญ่ขึ้นได้เช่นกัน body เนี่ยถือว่าไม่หนามากนะครับ แม้ว่าใส่แบตมา 6,000 มิลลิแอมซึ่งพอเชื่อมต่อต่างๆ ก็มีครบทั้ง Type C หูฟัง 3.5 ลำโพง แล้วก็ปุ่มกดต่างๆ ก็อยู่ในตำแหน่งมาตรฐานนะครับ ส่วนฝาหลังเนี่ยก็เป็นฝาหลังลายที่ค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับ จะเป็นแบบกึ่งกึ่ง two-tone นะ แต่ก็ไม่ใช่ซะทีเดียวนะครับ มีจุดสแกนนิ้วตรงกลางด้านบนนะครับ แล้วก็มีกล้องความละเอียด 48 ล้านพิกเซล พร้อม bokeh แล้วก็ macro ติดมาให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะคล้ายๆกับ realme 45 ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เรื่องของซอฟต์แวร์เองก็มากับ Android 11 ครอบด้วย realme UI เวอร์ชันล่าสุดนะครับ จะเห็นว่าการใช้งานเนี่ยลื่นครับ ลื่นจริงๆ แล้วก็เรื่องของการใช้งาน ROM ความเสถียรต่างๆ ผมว่า realme เนี่ยก็ทำได้ดีนะครับ ก็มีแอปพลิเคชันต่างๆ preload มาในเครื่องค่อนข้างเยอะนะครับ เรื่องของการเชื่อมต่อก็รองรับ Wi-Fi 5G นะครับ Bluetooth 5.0 แล้วก็รวมถึงการใช้งาน 4G แบบ Dual SIM นะครับ อันนี้ก็เป็นมือถือที่เชื่อมต่อค่อนข้างครบในระดับพื้นฐานนะ แต่ไม่มี 5G นะครับ ด้าน 4G รองรับแบบ non CA นะครับ เรื่อง Speed หรือ Coverage อาจจะไม่ได้สูงมาก แต่ก็โอเคครับสำหรับมือถือราคาประมาณนี้ เรื่องของซอฟต์แวร์อื่นก็มี preload มาติดเครื่องเยอะนะครับ อย่างตัวจัดการไฟล์เองรวมถึงตัว utility เครื่องเอาไว้แบบตรวจสอบ diagnostic อะไรต่างๆนะครับ ก็คลิกเดียวเนี่ยมันจะทำการตรวจสอบเครื่องให้เลย รวมถึงการใช้งานฟอนต์นะครับ ด้วยขนาดหน้าจอที่ใหญ่นะครับ สามารถปรับฟอนต์ได้ค่อนข้างใหญ่ คือใหญ่มากนะครับ เวลาเราซื้อให้สวใช้เนี่ย ก็สามารถใช้งานได้ปกติ แล้วก็ทำให้ experience ในการใช้งานเนี่ยไม่เปลี่ยนไปนะครับ ก็ใช้งานได้สะดวกขึ้นเยอะเลย นอกจากนี้ก็มีธีมมี wallpaper มีฟอนต์ให้เปลี่ยนนะครับ แต่สำหรับ Store นี้อาจจะมีของฟรีน้อยนิดนึงนะ แล้วก็มีส่วนใหญ่จะเป็นเสียตังค์ครับแบบ20-30 บาท ก็ถ้าชอบก็จ่ายให้ developer ให้ครับ เขาทำมาลงให้นะ เรื่องของ Gesture แล้วก็เรื่องของ motion ต่างๆ ก็มีเยอะนะครับ รองรับค่อนข้างครบเลยสำหรับการแบบเคาะจอบ่า 3 นิ้วเพื่อทำการแคปจออะไรอย่างนี้นะครับ รวมถึงแอดหน้าจอก็มีในตัวเหมือนกัน เรื่องของ Realme Laboratory ก็มีเป็นฟีเจอร์เสริมนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น ฟีเจอร์ที่เหมือนเขาทดลองใส่มานะ แล้วก็ถ้ามัน work เขาอาจจะบรรจุลงใน ROM หลาย ๆ รุ่นต่อไป เรื่องของเล่นเกมอันนี้ผมต้องพูดจริง ๆ เพราะว่ารุ่นนี้ก็ถือว่าสเปคไม่ธรรมดานะ ใช้ Helio G70 แล้วก็ RAM 4 GB ก็มีการปรับ performance ให้สามารถสูงขึ้นได้ แล้วก็เรื่องของการจัดการแจ้งเตือนต่างๆ ROV เนี่ยก็สามารถเล่นได้นะครับ แต่ด้วยข้อจำกัดเลยนิดนึงอ่ะมันทำให้เล่นได้แค่ 30 เฟรมนะครับ อย่างไรก็ดีเรื่องของการใช้งานทั่วไปหรือเล่นเกมกลางๆ ก็สามารถทำได้ครับ อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันสำหรับ Realme Link นะครับสำหรับเชื่อมต่อพวก Smart Watch Smart Band และอุปกรณ์ IoT ต่างๆของ Realme แน่นอนว่าใช้งานได้เช่นกัน กล้องนะครับมากับกล้อง 48 ล้านพิกเซล ซึ่งตัวนี้เนี่ยไม่มี Ultra Wide นะครับ ดังนั้นก็ใช้เลนส์หลักในการถ่ายปกติเลย ก็สามารถ digital zoom ได้ 2-5 เท่านะครับ แล้วก็มีเรื่องของ AI Enhance นะครับ มี Night Mode ให้เหมือนเดิม แล้วก็สามารถถ่ายวิดีโอได้สูงสุดที่ Full HD นะครับ ก็ใช้งานทั่วไปได้ดีครับ ไม่ได้หวือหวามาก เรื่องของการใช้งาน Portrait อะไรต่างๆ ก็มีเหมือนกันนะครับ โหมด 48 ล้าน รวมถึงโหมด Pro ที่ปรับได้ค่อนข้างเยอะนะครับ มี Ultra Macro ได้อย่างที่เห็นนะ นี้ลองถ่ายอาหารครับ ก็พบว่าสีสันต่างๆ ผมว่ามันโอเคนะ ถ่ายอาหารค่อนข้างสวยเลย แล้วก็สีสันจะค่อนข้างอิ่มนะครับ ถ่าย landscape ทั่วไปถือว่าสวยครับ เก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดี แต่ก็มีการเร่ง sharpness ค่อนข้างสูงอยู่นะในบางภาพนะครับ ภาพรวมสามารถถ่ายภาพต่างๆ ได้โอเคสำหรับกล้องของ Realme C25 นะครับ อย่าง Night Mode เนี่ยอาจจะมีความฟุ้งอยู่บ้างนะครับ แต่ก็สามารถปรับให้มัน under ได้นิดหนึ่ง Realme C25 เหมาะกับคนหามือถือจอใหญ่ๆ แบตอึดๆ ใช้ง่าย แล้วก็สามารถลงแอปพลิเคชันผ่าน Play Store ได้นะครับ รองรับเป๋าตังเราชนะม.33 ครบ แล้วก็กล้องต่างๆเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีครับในราคานี้ แต่จริงๆมันมีคู่แข่งค่อนข้างเยอะทีเดียวในราคาประมาณ 4-5,000 บาท อย่าง Redmi Note 10 Y31 2021 นะครับ รวมถึง Oppo A15 อะไรนี้ก็มีตัวเลือกค่อนข้างเยอะครับ โดย Realme C25 ก็เปิดที่ 5499 นะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นกับ Operator ได้ลองไปถามดูครับ จบเท่านี้ดีกว่า สวัสดีครับ